สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างต๋อมนะครับ วันนี้เรามีงานมาแบ่งปันให้นะครับ ผมมีทั้งหมดด้วยกันสองเล่มนะครับ เป็นมีดเหล็กแหนบนะครับ ผมเป็นงานเหล็กแหนบ ตีร้อนนะครับ ผมตัวนี้เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ขนาดความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน ด้ามเป็นด้ามไม้พยูงนะครับ เป็นด้ามรังผึ้งด้วยนะครับ ตัวนี้ทำเป็นด้ามกระแทกด้วยนะครับ อ่า เล่มละหนึ่งใบเทานะครับ ผมเล่มละหนึ่งใบเทานะมีอยู่สองเล่มนะครับ ผม ทรงเดียวกันขนาดเหมือนกันนะครับ ขนาดสิบนิ้วเหมือนกัน แล้วก็ก่อนส่งงานก่อนถึงมือลูกค้านะครับ ผมจะเทสทุกเล่มนะครับ ผม